สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับช่อง Online Studios เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับการ์ตูน Kimetsu no Yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรกันต่อนะครับผมโดยคลิปนี้เราจะมาสปอยเนื้อหาในมังงะหมู่บ้านช่างตีดาบซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตอนจบกันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคราวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็ส่วนเนื้อหาในตอนจบนี้เป็นยังไงก็ไปตามชมกันได้เลย มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับซึ่งพวกทันจิโร่พยายามวิ่งไล่ตามร่างจริงของฮังเทนงูและเกนยะก็ได้ถอนต้นไม้มาขว้างใส่แต่ฮังเทนงูก็หนีเร็วมากวิ่งไล่เท่าไหร่ก็ไม่ทันแต่แล้วทันจิโร่ก็นึกขึ้นได้ว่าปราณอัศนีของเซนสึนั้นเป็นปราณที่เพ่งกระแสจิตไปที่เท้ามากที่สุดซึ่งเซนสึก็เคยอธิบายเกี่ยวกับการรวมปราณทั่วร่างจากนั้นก็ส่งผ่านอากาศไปยังเส้นใยกล้ามเนื้อแต่ละเส้นและเส้นเลือดแต่ละเส้นจากนั้นก็สะสมพลังไปที่ขาเพียงจุดเดียวเมื่อนึกถึงคำบอกเล่าของเซนสึได้ทันจิโร่ก็เริ่มสะสมพลังและระเบิดมันออกมาในคราเดียวแล้วก็แหวกอากาศแล้วกับฟ้าคำรามจนสามารถไล่ตามฮังเทนงูทันและในขณะที่ทันจิโร่กำลังจะใช้ดาบตัดคอของฮังเทนงูนั้นมันก็ได้ขยายร่างใหญ่ขึ้นและบอกว่าห้ามกลั่นแกล้งคนที่อ่อนแอกว่าแล้วก็จับทันจิโร่เอาไว้เกนยะเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเข้ามาช่วยแต่ก็แกะมือของมันออกจากทันจิโร่ไม่ได้แต่ก็ได้เนสโกะที่เข้ามาช่วยและใช้เพลิงโลหิตของเธอเผาร่างของมันเมื่อยื้อฉุดกระชากกันไปมาฮังเทนงูทันจิโร่แล้วก็เนสโกะก็พลัดตกลงไปในหน้าผาเนื่องจากไฟของเนสโกะทำให้ร่างของฮังเทงูนั้นฟื้นฟูไม่ได้มันจึงพยายามหามนุษย์กินเพื่อฟื้นฟูร่างกายแต่ทันจิโร่ที่สภาพสะบักสะบอมก็ยังไม่ยอมแพ้และบอกว่าต่อให้หนีไปจนสุดขอบนรกเขาก็จะไล่ตามไปและบั่นคอมันให้ได้จากนั้นก็มีพวกช่างตีดาบผ่านมาฮังเทงูจึงพุ่งเป้าไปที่คนพวกนี้เพื่อกินเป็นอาหารเมื่อเห็นท่าไม่ดีทันจิโร่จึงพยายามรวบรวมปราณทั่วร่างมาไว้ที่เท้าและพุ่งไปด้วยความเร็วอีกรอบแต่ทันใดนั้นมูอิจิโร่ก็โยนดาบที่คุณฮากาเนสึกะยังรับไม่เสร็จมาให้และบอกให้ใช้ดาบนั้นจัดการกับอสูรเพราะฟ้าใกล้สว่างแล้วเดี๋ยวมันจะหนีไปซึ่งคุณฮากาเนสึกะก็พยายามห้ามเพราะดาบนั้นเพิ่งจะรับได้แค่ขั้นแรกเท่านั้นแต่ทันจิโร่ก็ไม่รอช้าหยิบดาบขึ้นมาแล้วพุ่งตรงเข้าไปหาฮังเทนงูจากนั้นก็ใช้ฮิโนคามิคังงูระไล่ลำความเร็วแสงซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วของปราณอัศนีและฮิโนคามิคังงูระไล่ลำจนเกิดเป็นกระบวนท่าที่สามารถตัดคอของอสูรได้ด้วยความเร็วแสงเมื่อทันจิโร่ตัดคอของฮังเทนงูได้สำเร็จฟ้าก็กำลังจะสว่างพอดีและตอนนี้เนสโกะก็อยู่ในที่โล่งทันจิโร่จึงบอกให้เนสโกะนั้นหนีไปหลบในที่ร่มแต่เนสโกะกลับเดินมาหาทันจิโร่มีหนำซ้ำยังพบว่าอสูรที่บั่นคอไปนั้นมันยังไม่ตายและไล่ทำร้ายพวกช่างตีดาบและทันจิโร่ก็สังเกตเห็นที่ลิ้นของฮังเทงูที่ตัดคอไปก็พบว่ามันไม่ใช่ร่างจริงเนื่องจากร่างที่แท้จริงตรงลิ้นจะเขียนไว้ว่าหวาดกลัวส่วนตัวที่ตัดคอไปนั้นเขียนว่าแค้นเคืองทันจิโร่จึงจะตามไปจัดการมันแต่พระอาทิตย์ก็ดันขึ้นพอดีทันจิโร่จึงกอดเนสโกะไว้และบอกให้หดตัวเล็กลงซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้คับขันมากเพราะทันจิโร่ต้องปกป้องเนสโกะไม่ให้โดนแสงแดดเผาแต่ก็อดเป็นห่วงพวกช่างตีดาบที่ถูกอสูรไล่ตามไม่ได้แต่แล้วจู่ๆเนสโกะก็ผลักทันจิโร่ขึ้นไปข้างบนทำให้เธอนั้นโดนแสงแดดเผา เมื่อรู้ว่าไม่สามารถช่วยเนสโกะได้แล้วทันจิโร่จึงเพ่งสมาธิไปที่การกำจัดอสูรซึ่งทันจิโร่ก็ใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นเพื่อแยกให้ออกว่าร่างจริงอยู่ตรงไหนและแล้วทันจิโร่ก็พบว่าร่างจริงของฮางเทงูนั้นอยู่ที่หัวใจทันจิโร่จึงพุ่งเข้าไปจัดการมันก่อนที่พวกช่างตีดาบจะถูกจับกินซึ่งก่อนที่จะถูกจัดการฮางเทงูก็ได้เห็นภาพย้อนอดีตก่อนตายซึ่งในอดีตตอนที่ยังเป็นมนุษย์ฮางเทงูไม่ได้ใส่ลักขโมยและฆ่าคนซ้ำแล้วซ้ำอีกจนถูกตัดสินโทษประหารชีวิตและแล้วฮางเทงูก็ถูกทันจิโร่ฟาดฟันไปที่หัวใจจนร่างแหลกสลายไปในที่สุดซึ่งทันจิโร่ก็คิดว่าชัยชนะในครั้งนี้มาจากการเสียสละของเนซึโกะแต่ทันใดนั้นเองเนซึโกะก็เดินมาหาทันจิโร่โดยที่ไม่เป็นอะไรและบอกว่าอรุณสวัสดิ์จากนั้นก็ตัดภาพมาที่คุณทามโยะที่เคยเขียนจดหมายถึงทันจิโร่ซึ่งคุณทามโยะก็ได้ขอบคุณทันจิโร่ที่ให้ความร่วมมือในการวิจัยส่งเลือดของ12จันทราอสูรกับเลือดของเนซึโกะมาให้และคุณทามโยะก็ตกใจกับการเปลี่ยนแปลงของเลือดเนซึโกะซึ่งส่วนประกอบในเลือดของเธอนั้นเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายครั้งในระยะเวลาอันสั้นซึ่งคุณทามโยะก็คิดว่าเหตุที่ตอนนี้เนซึโกะยังไม่ได้สติกลับคืนมาและมีสภาพเหมือนกับเด็กอาจเป็นเพราะในตัวของเธอนั้นมีบางอย่างที่สำคัญยิ่งกว่าการดึงสติของตนกลับคืนมาแต่นั่นก็เป็นเพียงการคาดเดาของคุณทามโยะเท่านั้นแต่ในระยะเวลาอันใกล้นี้เนซึโกะอาจจะเอาชนะแสงจากดวงตะวันก็เป็นได้ซึ่งทันจิโร่ก็ตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นและทำอะไรไม่ถูกแต่โผล่เข้ากอดน้องสาวด้วยความดีใจเมื่อทุกอย่างจบลงด้วยดีอยู่ๆทันจิโร่ก็ล้มหมดสติไปจากนั้นก็ตัดภาพมาที่มิสซิลิที่กำลังสู้อยู่กับอสูรอีกร่างของฮางเทนงูซึ่งในขณะที่เธอกำลังจะเสียท่าและถูกฆ่าตายอสูรตัวนั้นก็สลายหายไปซึ่งเธอก็รู้ได้ทันทีว่าทันจิโร่นั้นจัดการกับร่างจริงได้แล้วจากนั้นก็ตัดภาพมาที่บ้านของมูซันที่แฝงตัวอยู่ซึ่งมูซันก็ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกเมื่อรู้ว่ามีผู้ที่เอาชนะดวงตะวันได้ปรากฏตัวออกมาแล้วและต่อจากนี้มันจำเป็นต้องตามหาดอกฮิกังสีน้ำเงินอีกต่อไปและต้องฝืนเพิ่มพรรคพวกขึ้นมามากมายตลอดพันปีที่ผ่านมาซึ่งแม้แต่ใน12จันทราอสูรก็ยังไม่ปรากฏคุณสมบัติเช่นนี้และถ้าหากเขาได้กินเนซึโกะเขาก็จะเอาชนะดวงตะวันได้ซึ่งผู้ที่ทำให้คิบุสุจิมุซันกลายเป็นอสูรนั่นก็คือหมอในยุคเฮอันโดยหมอคนนี้ได้เพียรพยายามยืดอายุขัยของมุซันซึ่งมุซันนั้นป่วยเป็นโรคบางอย่างและจะตายก่อนที่อายุจะ20 ปีแต่เขาก็โดนมุซันที่โมโหและจิตตกเพราะอาการป่วยแย่ลงฆ่าตายแต่หลังจากที่ฆ่าหมอได้ไม่นานเขาก็รู้ว่ายาของหมอนั้นได้ผลซึ่งมันทำให้มุซันได้ร่างกายที่แข็งแกร่งแต่ปัญหาก็คือเขาไม่สามารถอยู่ใต้แสงอาทิตย์ได้และเขารู้ว่าต้องตายหากโดนแสงอาทิตย์สำหรับความอยากเลือดเนื้อของมนุษย์ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับมุซันแต่การถูกจำกัดการเคลื่อนไหวในช่วงกลางวันนั้นทำให้อารมณ์โมโหของมุซันรุนแรงมากขึ้นซึ่งเขาปรารถนาที่จะมีร่างกายที่สามารถอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์ได้เขาลองพิจารณาจากส่วนผสมของยาที่หมอทำแล้วแต่ยานั้นอยู่ในขั้นตอนการทดลองเท่านั้นเขาจึงไม่รู้วิธีปรุงยาที่ทำจากดอกฮิกังสีน้ำเงินแต่ดอกฮิกังสีน้ำเงินนั้นเติบโตในที่แห่งใดปลูกได้หรือไม่ผู้ที่รู้มีเพียงหมอที่เขาฆ่าเท่านั้นและต่อให้หาทั่วประเทศญี่ปุ่นก็ไม่พบแต่เพื่อความเป็นอมตะอย่างแท้จริงมูซันได้ออกตามหาสิ่งสำคัญ2อย่างคือดอกฮิกังสีน้ำเงินและผู้ที่มีคุณสมบัติเอาชนะดวงตะวันและตอนนี้เนสโกะสามารถเอาชนะดวงตะวันได้แล้วการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และโหดร้ายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนกำลังจะเกิดขึ้นรอบตัวเธอ จากนั้นเนสโกะก็แบกทันจิโร่ที่หมดแรงมาหาทุกคน ทันจิโร่จึงขอบคุณมุอิจิโร่ที่นำดาบมาให้ ส่วนมุอิจิโร่ก็ขอบคุณทันจิโร่ที่ทำให้ได้สิ่งสำคัญกลับคืนมา เมื่อได้ยินอย่างนั้นทันจิโร่ก็ทำหน้างงและสงสัยว่ามุอิจิโร่หมายถึงอะไร จากนั้นทุกคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเนสโกะ ซึ่งทันจิโร่ก็ไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้ยังไง จากนั้นมิสซิริก็โผล่เข้ามากอดทุกคนพร้อมกับร้องไห้เมื่อเห็นทุกคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ และบอกว่าชนะได้แล้ว ชนะได้แล้ว ชนะเพราะทุกคนร่วมมือกัน แล้วเรื่องราวในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ